กชเบล-ศรัณย์รัชต์คว้าอีกรางวัลมิสแกรนด์ภูเก็ตรอบพรีลิม เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ต คิมธีรศักดิ์ผลงามและกบธนพัฒน์นวลสกุลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตจัดการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 รอบ preliminary โดยเหล่าสาวงามทั้ง 19 มาในชุด เคบายา เคบายา ชุดพื้นเมืองสตรีภาคใต้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ร่วมกับ 4 ประเทศอาเซียน และในปีนี้มิสแกรนด์ภูเก็ต ได้มีการค้นหาสาวงามที่จะนำเสนอการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ที่จะมาชิงตำแหน่งกันในการกล่าวสุนทรพจน์ speech เพื่อประกาศผล 5 คนสุดท้ายในตำแหน่งภูเก็ต Tourism Ambassador และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายภูเก็ต Tourism Ambassador ได้แก่หมายเลข 12 กชเบล-ศรัณย์รัชต์เผือกพิพัฒน์ หมายเลข 4 เพมุกสสิโสมพดุงกิ่งตระกูล หมายเลข 6 ตองมิ่งขวัญชูสุวรรณ หมายเลข 7 ชายาประพัชยาเพชรสุข หมายเลข 1 อุ้มอภิญญาอพัฒนกุลเพื่อไปแข่งขันต่อในรอบตัดสินวันที่ 15 พฤศจิกายนหนึ่งในนี้จะเป็นผู้คว้าตำแหน่งภูเก็ต Tourism Ambassador ถือเป็นตำแหน่งใหม่บนเวทีมิสแกรนด์ภูเก็ต โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และผู้ชนะจะได้รับเข็มกลัดประจำตำแหน่งภูเก็ต Tourism Ambassador ในวันนี้เราจะได้เห็นความงามของเข็มกลัดประจำตำแหน่งไปพร้อมกัน โดยเธอคนนี้ที่ได้ขึ้นแท่นเป็นตัวแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็กลายเป็นไวรัลหลินมาลินชระอนันต์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ที่จะเป็นผู้เชิญรางวัลอันทรงเกียรตินี้ และมาร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 จากนั้นสาวงามทั้งหมดได้ออกมาอวดความงามในรอบชุดราตรี เพื่อประกวด Smart Lady และผู้ผ่านเข้ารอบ 10 คนจะต้องมา battle กันในคำถามที่เหล่าสาวงามได้เตรียมมา เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าแฟนนางลุ้นเอาใจช่วยและตื่นเต้นและผู้ที่ชนะรางวัล Smart Lady ได้แก่หมายเลข 12 กชเบล-ศรัณย์รัชต์เผือกพิพัฒน์ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ 2 บนเวทีมิสทีนพูดกอดของเธอหลังคว้ารางวัลชุดผ้าปาเตยอดเยี่ยมไปแล้ว โดยจากนี้จะมีการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตรอบตัดสินในวันที่ 15 พฤศจิกายน ณ โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ตต่อไป